ที่เห็นในนี้นะครับเป็นลูกของ หนามพุงดอชื่อทางทางการนะครับเขาเรียกว่าหนามพุงดอ แต่ว่า ชื่อพื้นเมืองก็จะมีหนาม แมงดอ หนามกระดอ หนามอะไรหลายอย่างที่มีคำว่าดออยู่ด้วยนะครับ มันเป็นวัชพืชที่สร้างความรำคาญให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากเพราะว่า ต้นมันขึ้นแล้วก็ยาก จะถางจะฟันอะไรก็ต้องระวังหนามเพราะว่า หนามพุงดอเนี่ยนะครับ ให้ดูหนามนี่นะ ตำเข้าไปแล้วจะเจ็บปวดมากนะครับ ที่ใบของมันครับ มีบางจังหวัดสามารถจะเอา ยอดอ่อนและใบอ่อนของหนามพุงดอไปทานได้นะครับ เขาถือว่า เป็นการพัฒนาการอีกแบบหนึ่ง เปลี่ยนจากวัชพืชให้กลายเป็นพืชที่มีประโยชน์ได้นะครับ มาดู ลูกของ หนามพุงดออีกครั้งหนึ่งนะครับ ลูกของมันเนี่ยสามารถจะเอามาทานได้นะครับ มีรสหวาน ปนขมนะฮะ รสหวานปนขมลองดูแล้ว หวานปนขมถ้าหิวน้ำ ก็อาจจะช่วยได้นะครับแต่ว่าปกติแล้วก็ไม่ควรจะไปกินมันนะ รสชาติมันไม่ไม่ค่อยไม่ค่อย น่ากินสักเท่าไหร่